ก็ยังไม่ได้ติดตามข่าวได้ดูข่าวช่วงเย็นๆนิดหน่อยนะครับช่วงที่ออกกำลังก็เปิดทีวีทิ้งไว้นะครับ แต่ว่า ทีวีช่องเมืองไทยมันก็ยังไม่มีช่องไหนจะมารายงานเรื่องนี้เท่าไหร่นะยังไม่เห็นนะ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเมืองเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอาชญากรรมเรื่อง พระ กับหมอผี ที่ไปหลอกลวงชาวบ้านชาวบ้านก็เชื่อนะว่าจะต้องเผาเงินนะเป็นแสนๆนะ เพื่อจะส่งให้ใครก็ไม่รู้ผมก็ไม่ได้ฟังเท่าไหร่แต่รู้ว่าโอ้โหนะ แล้วไอ้พระกับไอ้หมอผีนี่ก็ยังไปหลอกนะทำ กระทำอะไรแบบอนาจารนะลูกสาวอีกอะไร ผมว่านะประเทศเราเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสงสารมากเลยอะทำไม ไม่มีรัฐบาลชุดไหนนะ ที่เร่งเรื่องการปฏิรูป นะความเป็นอยู่ขั้นพื้นฐานนะอย่างน้อยนะเพิ่มบทลงโทษ แก่ผู้กระทำความผิด ใช่ไหมแล้วก็ปกป้องคุ้มครองประชาชนนะครับวันนี้ ประชาชนเนี่ยดูแบบ คือประทุษร้ายทางกันเนี่ย <coughs> มันทำกันโอ้โหนะมีบางคนนะยิงปืนนะ20-30 นัด นะครับ ทำไม มันกล้ากันขนาดนี้นะครับแล้วยังมีคดีคาอยู่ด้วยนะครับ ปืนไปไล่ยิงเลยกว่าตำรวจจะมานะผู้ร้ายหนีไปแล้วก็มีโอ้ยนะครับเนี่ยผมว่าต้องปฏิรูปเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับ แค่ประชาชนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะเขาก็มีกำลังใจที่ทำมาหากินครับ นี่อะไรครับโอ้ไล่บุกทำร้ายกันอุกอาจนะไล่ยิงปืนกัน 30-40 นัดนะแล้วก็มีการหลอกลวงต้มตุ๋นกันเป็นเรื่องปกติโทษมันเบาหรือไงทำไมผู้คนมันถึงไม่กลัวกันเลยกฎหมาย นะครับ ช่องทีในรายงานอยู่แล้วโอเคลองไปดูผม พอดีมันเปิดมาแล้วช่องมันล็อกอยู่ที่ช่องนี้ก็เลยผมก็ไม่ค่อยได้ดูทีวีเราก็เปิดทิ้งไว้เป็นเพื่อนบางทีไม่ได้เปิดเสียงซะด้วยซ้ำ <laughs> ส่วนใหญ่ถ้าเวลามีเวลา จะดูข่าวอยู่เนี่ยผมจะเข้าไปดูใน YouTube แต่ว่ามันต้องว่างๆเพราะ YouTube มันต้องไล่หาแต่พอฟังจบแล้วก็ต้องหาต่อนะครับมันไม่ได้ต่อเนื่องไปเรื่อยเลยครับ นั่นก็ไม่เหมือนทีวีนั่นทีวีก็เปิดทิ้งไว้เป็นเพื่อนเฉยๆอยู่คนเดียวเหงาๆก็เปิดทีวีไว้บางทีก็ปิดเสียงนะแต่ไม่ได้ แต่ถ้าเวลาจะดูข่าวก็จะไล่ดูในโลกออนไลน์มากกว่า นะครับแต่มันก็ต้องว่างๆนะถ้ามีคนมาหาเดินนู่นไปนี่นะมันก็ไม่มีสมาธิ นะครับ ชอบฟังคุณชมพระ <laughs> นะครับ คือไอ้พระส้นตีนนี่นะมันต้อง กระทืบ แล้วต้องดำเนินคดีด้วยผมเห็นนะจับสึกแล้วไงจบอะวะ พระแบบนี้นะ มันควรจะต้องมีโทษทางอาญานะ ผมไม่รู้ว่าทำไมไม่มีนักการเมืองคนไหนให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เลยครับแต่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยพวกมึงแม่งสนใจกระตือรือร้นกันเหลือเกินนะ แต่เรื่องที่จะแก้กฎหมายที่จะคุ้มครองประชาชนผู้บริสุทธิ์นะครับคุ้มครองสุจริตชนเนี่ยทำได้ไหม ทำไมถึงแบบไอ้พวกที่มันเป็นอาชญากรพวกพ่อค้ายาเสพติดนะพวกอันธพาลนักเลงหัวไม้พวกที่ คุกคามทางเพศ ทำไมพวกนี้ บทลงโทษมันเบาเหลือเกินอ่ะ ใช่ไหม แล้วปฏิรูปการศึกษาเลยมันต้องห้ามนะครับ ไอ้การหลอกลวงต้องโทษแรงๆนะเพราะวันนี้หมอดูเนี่ยครับ เชื่อไหมครับ ผมรู้มาว่ามีดารานะ ระดับนางเอกนะ อาจจะผลงานการแสดงไม่ค่อยดีนะ ก็ไปหาหมอดูทำเสน่ห์ไปลงนู่นลงของแล้วก็โดนเสยไปแล้ว ผมยังไม่อยากจะเชื่อนะว่าเฮ้ยโอ้โหมันเป็นขนาดนี้แล้ว นี่ก็บอกโอ้โหพี่เชื่อว่าดาราเนี่ยนะแม่งโคตรงมงายเลยดาราเนี่ยสายมูเลย ถูกเหรอดารานี่เล่นของ อะไรดีจะทำให้ผลงานการแสดงดีไปทำหมด ท้ายสุดก็ตกเป็นเหยื่อแล้วไม่กล้าโวยวายแล้วเพราะอะไรเพราะเป็นคนมีชื่อเสียง นี่เรื่องจริงนะพี่น้อง เอาว่าดาราบางคนนะที่ บางทีระดับนางเอกนะครับระดับนางเอกระดับสวยๆนะ แต่งานการแสดงยังไม่มีก็ไปพึ่งในพวกไสยศาสตร์พวกนี้แล้วท้ายสุดก็ โดน แล้วก็ไม่กล้าโวยวายไงเพราะว่าเสียชื่อเสียงไง ก็ต้องทน ไอ้พวกนี้ก็เลยได้ใจ แล้ววันนี้นะผมว่ามีพวกบรรดาคุณหญิงคุณนายก็โดนแบบนี้เหมือนกัน ก็เลยเพราะว่ามีชื่อเสียงไม่กล้าโวยวาย กลัวเป็นข่าวก็ยอมทนครับแต่เรื่องแบบนี้นะมันปกปิดไม่ได้พี่น้อง คนวงในก็รู้กันหมดก็พูดกันไม่ผมก็ฟังมา ก็ไม่ได้พูดต่อนะแต่นะก็รู้ว่าเอ้ยมันเรื่องราวแบบนี้เนี่ยที่เราที่ดูดีว่าไอ้เรื่องงมงายแบบนี้นะยังมีคนเชื่อนะ พวกเศรษฐีพวกคุณหญิงคุณนาย พวกดารา ไปทำเสน่ห์ไป หาหมอดูเสริมดวงต่อชะตา กูไม่อยากจะเชื่อเลยนะนี่มันเรื่องจริงนะเนี่ยพี่น้อง คนวงในรู้กันหมดนะครับ คุยกันเป็นเรื่องสนุกปาก แต่ก็แน่นอนคงไม่กล้าพูดเดี๋ยวโดนฟ้องตายห่าแล้ว อันนั้นก็เนี่ยอยากเตือนพวกเราเนี่ยนะว่า เรื่องราวแบบนี้นะครับมันเยอะจริงๆครับวันนี้พวกหมอดูทำเสน่ห์เสริมดวงชะตาต่ออายุ เมตตามหานิยมลงหน้าทองนี่เรื่องจริงครับ ไม่ใช่เรื่องหลอกครับไอ้ที่คุณเห็นลงหน้าตูดทองอะไรนะมันเรื่องจริงนะที่มันเป็นข่าวครับแต่มันมีคนที่มีชื่อเสียงก็หลงเชื่อเรื่องพวกนี้เยอะแต่ไม่เป็นข่าวเพราะว่า เขายอมไงไม่โวยวายไม่กล้าแจ้งความ นั่นก็เลยอยากเตือนพวกเรานี่ว่าอย่าไปหลงเชื่อไม่มีจริงหรอกครับมันจะเป็นผู้วิเศษไปได้ไง ถ้ามันมีฤทธิ์อิทธิฤทธิ์คาถาอาคมขนาดนั้นมันไม่มาเป็นอาชีพนี้หรอกครับมันเอาอิทธิฤทธิ์มันไปสร้างความร่ำรวยไม่ต้องมานั่งค่าครูไม่กี่บาท แต่ส่วนใหญ่จะจบด้วยการหลอกลวง และอย่างเนี้ยครอบครัวนี่น่าสงสารครับถูกหลอกว่าอะไรจะเสียชีวิตจะต้องต่อชะตาอะไรต้องให้หมอผีแก้ดวงเสริมดวงต้องเผาเงินเผาทองมาให้เจ้ากรรมนายเวร เป็นแสน นะครับ แล้วยังลูกสาวยังโดนกระทำย่ำยีอีกโอ้โหนะ เนี่ยดูคนพวกนี้นะแล้วไงพระองค์นั้นพระตัวนั้นดีกว่านั่นดีกว่านะครับแม่งแค่ถูกจับสึก ดาราใช่ครับดาราก็คนครับ ดาราไม่ใช่ว่าจะฉลาดจะเหลียวเผอิญก็เกิดมาหน้าตาดี นะครับแล้วเวลาในผลงานการแสดงอ่ะ นะบทบาทก็อยู่ที่ผู้กำกับอยู่ที่บทหนังนะครับจะแสดงเป็นคนดีคนเลวก็ได้หมดครับแต่ตัวจริงเขาอาจจะไม่ได้ฉลาดเฉลียวเหมือนในบทบาทที่เขาแสดงกันครับดาราบางคนนะรับบทดีๆนะโอ้เป็นคนนู้นคนนี้มีความรู้แต่ในชีวิตจริงแม่งโคตรโง่นะ ผมเจอมาไอ้ดาราสายมูผมรู้จักหลายคนนะ ผมรู้จักหลายคนนะแม่งสายมูแล้วคุยกับผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะแล้วบางคนบางทีมันผมรู้จักนะบางทีเจอเนี่ยเจอหน้าผมเนี่ยมันไม่ค่อยกล้าคุยเนี่ยมันจะมีคนเตือนให้มึงอย่าไปคุยตรงนี้ใกล้ๆพี่มาร์คนี่แม่งด่า ผมไม่ชอบเรื่องพวกนี้นะผมว่ามันไม่มีจริง ก็เอานะวันนี้ประเทศเรานักการเมืองก็สนใจแต่เรื่องที่จะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตัวเองแต่ว่าชาวบ้านเดือดร้อนไม่เคยสนใจที่คิดจะแก้ไขหรือว่าแก้กฎหมายจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียว นะ วันนี้มีเรื่องหนึ่งนะครับนะ อันนี้เป็นเรื่องร้อนที่ต้องรู้เลยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ฟังแล้วต้องคิดนะครับ ก็ ข่าวล่าสุด จากธนาคารชาตินะครับ หนี้ครัวเรือนนะครับ หนี้ครัวเรือนตอนนี้นะครับ ทะลุ 104% นะ ของ GDP ครับ GDP เท่าไหร่ผมไม่รู้เพราะเขาไม่ยอมบอก เขาบอกแค่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับถ้า GDP นะครับ19 ล้านก็แสดงว่าหนี้ในประเทศเราก็19 ล้านกว่าๆเพราะว่ามัน104ใช่ไหม 100% ก็19 ล้านถ้า GDP ประเทศไทย15 ล้านก็แสดงว่าหนี้ครัวเรือนเรา15 ล้านล้าน ใช่ไหมก่อนหน้านี้ยังเพิ่งแล้ว90ใช่ไหม ก่อนหน้านี้ไม่กี่เดือนก็ยังมีรัฐบาลยังบอกว่าตอนนี้หนี้ครัวเรือนนะครับ 90% ของ GDP แต่ปัญหาตอนนี้คือไม่รู้ว่า GDP เท่าไหร่นะ เขาไม่ยอมบอกว่า GDP เท่าไหร่เขาบอกแค่เป็นเปอร์เซ็นต์นั้นเราต้องคิดเองว่าเอาแล้วครับ เศรษฐกิจประเทศไทยก็แล้วแต่นะตอนนี้หนี้มันท่วม GDP ของประเทศ GDP นี่คือการแสดงความมั่งคั่งของประเทศนะครับ แสดงถึงเศรษฐกิจ นะครับ GDP โตก็คือเศรษฐกิจเจริญเติบโตถ้า GDP ติดลบ ก็แสดงว่าเศรษฐกิจถดถอย ดังนั้น GDP เนี่ยจะเป็นเครื่องที่จะบ่งชี้ ฐานะ นะครับ สถานภาพของประเทศเรา ดังนั้น GDP โตเท่าไหร่ทุกปีทุกปีก็แสดงว่าประเทศเศรษฐกิจดีเจริญทุกปีรายได้ประเทศก็เยอะเพราะว่า GDP เยอะก็เก็บภาษีได้เยอะและ GDP น้อยก็เก็บภาษีได้น้อยครับดังนั้นวันนี้รัฐบาลก็จะเลี่ยงๆจะไม่บอกว่า GDP ประเทศเราเท่าไหร่กันแน่ นะครับจะบอกว่า GDP โตกี่เปอร์เซ็นต์แต่ไม่บอกว่าแล้วเท่าไหร่โตกี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> เพราะพูดไม่ได้ไงใช่ไหมครับ เพราะมันมีผลต่อแล้วครับต่อวงเงินที่จะสามารถกู้ต่อได้ แล้วตรงนี้นะครับ คุณลองคิดดูดิว่า ร้านค้าคุณค้าขาย นะครับยอดขายต่อปีเนี่ย100 ล้าน ยอดขายนะ <laughs> ยอดขายคุณต่อปี100 ล้านแต่คุณมีหนี้100 ล้านเหมือนกันเนี่ยรอดไหมครับพี่น้อง รอดไหม ประเทศไทยนะมีแค่หนี้ครัวเรือนนะ หนี้ครัวเรือนแม่งทะลุ 104% นะยังไม่รวมหนี้ภาครัฐ ก็บอกหนี้ภาครัฐก็ประมาณ 60-70% เหมือนกันนะ แล้วจะมีหนี้ภาคธุรกิจนะครับ หนี้ภาคธุรกิจ ก็เยอะกว่าหนี้ภาครัฐ นะครับ แล้วก็หนี้ภาคธุรกิจวันนี้นะ กับหนี้ครัวเรือนนี่ยังมีหนี้นอกระบบอีกนะ และส่วนไอ้หนี้ภาครัฐนี่นะครับไอ้ตัวเลขที่โชว์นี่ครับ ยังไม่ได้เอารวมตัวเลขที่ไปฝากไว้ตามหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ <laughs> ดังนั้นผมเชื่อหนี้ประเทศไทยตอนนี้แม่งสาหัสมากท่วมประเทศครับสมมติว่าอย่างการไฟฟ้าเนี่ยเป็นหนี้อยู่เนี่ย รัฐบาลไม่ได้เอาหนี้การไฟฟ้ามารวมอยู่ในหนี้ของประเทศนะ ทั้งที่หนี้การไฟฟ้าคืออะไรก็คือรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับแต่หนี้ของรัฐวิสาหกิจที่ขาดทุนใครต้องใช้ ก็รัฐบาล แต่รัฐบาลไม่ได้เอาหนี้พวกนี้มารวมไว้ครับ บางทีก็ยังมีการเอาหนี้ภาครัฐเนี่ยไปซุกไว้ตามองค์กรต่างๆเยอะแยะเลยดังนั้นผมเชื่อว่าหนี้เราตอนนี้นะ ถ้ารวมกันทุกอย่างนะมันน่าจะท่วม GDP อย่างน้อย 200% นะครับแล้ววันนี้ยังมีหนี้ครัวเรือนเป็นหนี้ภาคธุรกิจนะครับคุณคงเห็นนะว่ามี บริษัทเอกชนหลายๆแห่งที่วันนี้เริ่มส่งสัญญาณแล้วว่า ไม่สามารถไถ่ถอนหุ้นกู้ได้ นะครับเขาเรียกว่า default ในภาษาอังกฤษนะถ้าหุ้น default ก็คือหุ้นไม่สามารถที่จะรับภาระรับผิดชอบต่อคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้ซื้อหุ้นได้ นะครับอันนี้เห็นมีนะครับ Capital ใช่ไหม Capital One ใช่ไหม Cap One อะไรนะครับ แล้วก็ยังมีประมาณ30บริษัทนะครับที่วันนี้ วงในรู้กันแล้วว่า หุ้นกู้จะ default วงเงินก็ มหาศาลนะครับ นี่คือแล้วคือเงินฝากของพี่น้องประชาชนที่เอาไปซื้อหุ้นเพราะหวังว่าจะได้ดอกเบี้ยครับแต่ปรากฏว่าพอครบกำหนดดอกเบี้ยไม่ได้แล้วเงินต้นยังศูนย์นี่ครับ รอดไหมครับประเทศเรา เราเตือนท่านแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับยังมีพี่กี้กูส่งบั้งไฟอเมริกานะครับจุดชนวนโดยยูเครน นะครับไปตกอยู่ในดินแดนของรัสเซียมึงเอ้ย ตอนนี้ที่ยุโรปยังเป็นกลางวันใช่ไหม เริ่มเคลือบเริ่มค่ำแล้ว แล้วในเวลาพวกนี้มันจะรบกันมันชอบรบกันกลางคืน ไม่ค่อยรบกันกลางวันหรอกใช่ไหม เวลาจะยิงขีปนาวุธกันอะไรเนี่ยก็ล่อกันกลางคืนดังนั้นคืนนี้นะ ผมก็หวังว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาไม่มีข่าวอะไรแบบนี้อีกนะ ก็ผมพูดไว้เมื่อคืนว่าหวังว่าพรุ่งนี้เช้าตื่นมาไม่มีข่าวอะไรทำนองนี้แล้วมันก็มีเห็นไหมครับท้ายสุดครับ ยูเครนก็ยิงขีปนาวุธเข้าไปในดินแดนรัสเซียนะ6 ลูก